เรารู้แล้วการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนเนี่ยมันมีสิทธิ์ขาดทุนเรารับได้หรือเปล่าถ้าเรารับไม่ได้เราอาจจะเหมาะกับการฝากเงินก็ได้ ฝากเงินกับธนาคารอิสลามฝากเงินกับสหกรณ์แต่ถ้าเรารับได้เรารับได้ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องตัดสินใจและเข้าไปเรียนรู้ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله الله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับเรียนบรรดาท่านผู้บริหาร สหกรณ์นะครับท่านผู้บริหาร สถานศึกษามหาวิทยาลัยนะครับท่านวิทยากร และผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีเกียรติทุกท่านในฟอรัมวันนี้ นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ ให้ผมนะครับได้มีโอกาสมาแชร์ข้อมูลนะครับให้กับทุกท่านในหัวข้อการเงินฮาลาลเปลี่ยนผ่านสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับในมุมมองของ การลงทุนฮาลาลในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับ ก็จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ย บอกว่าผมมีเวลา ยี่สิบ นาทีนะฮะตอนนี้ลดละนะครับเนื่องจากเวลาที่จำกัดก็ไม่เป็นไรยังไงผม จริงๆแล้วหัวข้อในวันนี้เนี่ยผมเคยไปบรรยายที่นิด้าให้นักศึกษาปริญญาโทเนี่ยสามชั่วโมงยังไม่พอเลยนะครับนะวันนี้ให้ผมสิบห้านาทีนะครับก็จะขอหยิบยกมาเพียงมุมมุมหนึ่งนะที่จะให้ทุกท่านได้เป็นไอเดียในการที่จะเข้าใจ มุมมองการลงทุนฮาลาลในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ นะครับ ในมุมมองในวันนี้ที่ผมจะนำเสนอเนี่ยก็จะเน้นในมุมมองเรื่องการเงินการลงทุนส่วนบุคคลนะครับในการ สู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนในการลงทุนนะครับสี่รู้สู่ความมั่งคั่งและสี่รู้สู่ความยั่งยืน นะครับจริงๆแล้วในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับ มันก็มีทั้งนักลงทุนรายย่อยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนักลงทุนสถาบันการเงินนะไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศที่อยู่ใน เข้ามาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็สถาบันการเงินต่างประเทศด้วยนะเรียกว่านักลงทุนทั่วโลกนะครับที่ได้เข้ามาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีบริษัทที่ระดมทุนอยู่ในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยรวมตลาดเซ็ตและ เอ็ม ไอ อยู่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กว่าบริษัท นะครับรวม Market Cap ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านล้าน บาทนะครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านล้านบาท นะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่มีการระดมทุนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงนักลงทุนรายย่อยที่ผมบอกไปนะสถาบันการเงินที่เข้าไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับโดยเฉพาะสถาบันเงินอิสลามไม่ว่าจะเป็น บริษัทตะกาฟุนนะครับที่มี การที่จะต้องเข้าไปบริหารหาผลตอบแทนเพิ่มเติมในตลาดหลักทรัพย์ก็มีนะครับอย่างธนาคารอิสลามเองสมัยก่อนที่ผมทำงานอยู่เนี่ยก็เคยเข้าไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกัน นะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะมีรูมเข้าไปลงทุนหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยบริษัทที่มีเขาเรียกว่า Surplus money เนี่ยก็จะนำไปลงทุนเพื่อต่อยอดหาผลตอบแทนเพิ่มเติมนะครับจริงแล้วสหกรณ์เนี่ยก็มีเป็นลูกค้าในที่บริษัทที่ทำงานผมเหมือนกันนะเป็นสหกรณ์ที่ไม่ใช่สหกรณ์อิสลามนะก็แบ่งเงินมาหาผลตอบแทนเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าสหกรณ์เนี่ยจะมีข้อจำกัดนะครับเนื่องจากพรบสหกรณ์เนี่ยจะต้องลงทุนในบริษัทที่หุ้นส่วนใหญ่เนี่ยเป็น รัฐวิสาหกิจหรือหรือเป็นรัฐบาลลงทุนนะครับก็จะเหลือหุ้นอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองที่สามารถลงทุนได้นะครับสำหรับสหกรณ์นะครับ สี่รู้สู่ความมั่งคั่งสำหรับเรื่องของการเงินส่วนบุคคลนะครับสามรู้แรกเนี่ยผมว่าทุกท่านน่าจะทราบดีไม่ว่าจะเป็นรู้แรกรู้หาคือหารายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือว่ารายได้ประจำต่างๆนะที่สองก็มีการหารายได้เสริมนะครับก็อาจจะเป็นการค้าขายปัจจุบันนี้มีแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆที่สามารถเป็นรายได้เสริมให้แก่ เรียกว่าประชาชนทั่วไปนะครับที่มีความรู้ความสามารถก็สามารถที่จะหารายได้เพิ่มได้นะครับก็เรียกว่ามีเงินเก็บนะครับรู้เก็บนะครับเราหารายได้มาแล้วเราก็ต้องรู้ในการที่จะเก็บด้วยไม่ใช่ว่าหามาเท่าไหร่ใช้หมดแล้วก็ไม่เหลือเก็บไม่เหลือให้ออมไม่เหลือให้ลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเรามีเงินได้มาเนี่ยให้ออมก่อนนะหักออมปุ๊บที่เหลือก็เก็บไว้ใช้จ่ายสำหรับตนเองและครอบครัวนะครับ ในเรื่องที่สามคือรู้ใช้นะฮะรู้ใช้เงินอย่างชาญฉลาดนะครับ ใช้เงิน ถ้าไม่ไม่ใช้ก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่ายนะครับเก็บไว้เป็นเงินออมเก็บไว้เป็นเงินลงทุน นะครับรู้สุดท้ายคือรู้การลงทุน อันนี้เป็นหัวข้อที่ ผมว่าหลายๆท่านนะครับยังไม่ทราบว่าการที่จะเรารู้เรื่องของการลงทุนเครื่องมือในการลงทุนต่างๆนะฮะการเทรดหุ้นกองทุนอิสลามเทรดหุ้นฮาลาลนะครับหรือว่าช่องทางการลงทุนฮาลาลเนี่ย มีช่องทางไหนบ้าง หรือนอกจากนี้ไม่ว่ารู้เครื่องมือแล้วแต่เราไม่รู้การจับจังหวะในการลงทุนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสร้างกำไรในระยะยาวได้ซึ่งหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ทางเราเองก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะปัจจุบันนี้เราก็มีคอร์สที่ให้ทางผู้ที่สนใจในเรื่องของการลงทุนตามหลักอิสลามนะครับเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรีไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลูกค้าเรานะเข้าไปเรียนรู้ก่อนได้ว่า opportunity โอกาสผลตอบแทนหรือความเสี่ยงมันมีอะไรบ้างในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นการเทรดหุ้นหรือกองทุนเนี่ยมันมันเป็นรูปแบบยังไง โดยเฉพาะอย่างเรื่องโดยเฉพาะอย่างในเรื่องของแชร์ลูกโซ่การหลอกลวงสแกมเมอร์ต่างๆปัจจุบันนี้เยอะแยะมากมายนะครับเราก็ได้มีการเรียกว่าสอนอยู่ในคอร์สนั้นเพื่อให้นักลงทุนได้รู้ว่าการลงทุนที่ถูกต้องนอกจากนอกจากที่จะถูกต้องตามหลักชะรีอะห์ฮาลาลแล้วเนี่ยก็จะต้องถูกกฎหมายด้วยนะครับไม่ใช่ถูกหลอกไปลงทุนเสียเงินต้นทั้งหมดอันนี้ก็เป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวงซึ่งทุกท่านน่าจะทราบดีนะว่าพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยโดนการหลอกลวงในเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยไปมากมายเหลือเกินนะในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเป็นคดีความก็มากมายเช่นเดียวกันนะครับ การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์หลักๆแล้วหลักทรัพย์ที่เป็นเครื่องมือหลักนะครับในการที่ใช้ลงทุนนะครับก็คือหุ้นนั่นเองนะครับหุ้นก็คือการเป็นหุ้นส่วนกันนะครับหลักการชะรีอะห์คือหลักการมุชารอกะห์นะครับในการที่เข้าไปถือหุ้นนะหลักๆผลตอบแทนในการถือหุ้นก็มีในเรื่องของเงินปันผลและส่วนต่างของราคานะครับเพราะว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับราคาของหุ้นของแต่ละบริษัทเนี่ยจะมีการอัปเดตในทุกๆวันทำการที่มีการเทรดนะครับหุ้นไหนที่ผลประกอบการดีมีความต้องการสูง demand สูงก็จะทำให้หุ้นตัวนั้นมีราคาสูงขึ้นไปได้นะครับแต่หุ้นไหนผลประกอบการไม่ดีมีการทุจริตหรือว่า พบว่า โมเดลธุรกิจสู้ไม่ได้เนี่ยก็ทำให้มี supply จำนวนมากอาจจะทำให้ราคานั้นลดลงไปจำนวนมากได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหุ้นเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยง ที่ใครที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ยต้องมีความรู้ความเข้าใจเสียก่อนนะครับที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเองว่าการที่ผมเนี่ยทำงานในด้านนี้มาเกือบร่วมกับแปดปีแล้วนะฮะก็เห็นแล้วว่ามันมี pain point อย่างหนึ่งที่นักลงทุนมุสลิมทั่วประเทศเนี่ยมีเหมือนกันคือขาดความรู้ความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเองเดิมทีท่านอาจารย์รุณบุญชมท่านจุฬาราชมนตรีคนปัจจุบันนะครับได้ให้แนวคิด แก่ทีมผมแล้วก็ทางเราเองก็เห็นว่าเป็น ซี เอส อาร์ ที่สำคัญคือในการให้ความรู้ฟรีแก่นักลงทุนเดิมทีเรามีการจัด คอร์สฟรีเป็นสัมมนาทั่วประเทศเลยปัจจุบันนี้ก็เลยเปลี่ยนแล้วตั้งแต่โควิดมาแล้วก็เป็นเป็นคอร์สออนไลน์ซึ่งให้ทุกคนได้เข้าถึงได้นะครับปัจจุบันนี้ก็มีนักลงทุนหลายพันคนเข้าไปเรียนในหลักสูตรออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นเองพอนักลงทุนต้องเข้าใจก่อนว่าหุ้นเนี่ยมีความเสี่ยงนะไม่ใช่การันตีเงินต้นไม่ได้การันตีผลตอบแทนนะครับแตกต่างจากเงินฝากแตกต่างจากสินเชื่อแตกต่างจากกองทุนนะก็ต้องมีความรู้ก่อนว่าเครื่องมือนี้มันมีความเสี่ยงและผลตอบแทนเป็นอย่างไรนะครับ นอกจากนี้เองหุ้นเนี่ยเป็น สินทรัพย์อย่างหนึ่งที่สามารถซื้อขายได้ตามหลักชะรีอะห์นะครับเมื่อซื้อมาแล้วได้ราคาที่พอใจอยากจะขายทำกำไรก็ทำได้ หรือว่าซื้อมาแล้วมีความจำเป็นต้องใช้เงินแต่ขายแล้วขาดทุนอยู่ก็ขายขาดทุนได้เหมือนกันในแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถเห็นได้เลยว่าเราซื้อต้นทุนเท่าไหร่ซื้อมาขายไปกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ขายไปขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในความสะดวกสบายในปัจจุบันนี้นะครับการซื้อขายหุ้นไม่เหมือนในสมัย สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วที่ต้องวิ่งไปที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไปทำ paper ไม่ใช่แล้วปัจจุบันนี้สามารถที่จะซื้อขายผ่านหน้าแอปพลิเคชันจากมือถือของทุกคนได้เลยจากคอมพิวเตอร์จากแท็บเล็ตของทุกคนได้เลยนะครับผ่านโปรแกรมชื่อ Settrade Streaming ของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับ อย่างในสไลด์นี้ที่ผมให้ทุกท่านได้ดูนะครับหุ้นที่ผมเรียนไปว่าในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บริษัทในกระบวนการที่ทางคณะกรรมการชะรีอะห์ของบริษัทดาโออิสลามิกเองเนี่ยได้เข้าไปกลั่นกรองบริษัทนะครับ ผ่านตามหลักเกณฑ์ชะรีอะห์นะครับว่า บริษัทเก้าทั้งเก้าร้อยห้าสิบ บริษัทเนี้ยบริษัทไหนผ่านหลักเกณฑ์บริษัทไหนไม่ผ่านหลักเกณฑ์นะครับก็เรียกว่าเป็นหลักเกณฑ์ที่มีทั้งการคัดกรองทางธุรกิจ นะครับแล้วก็การคัดกรองในเรื่องของสัดส่วนทางการเงิน ในเรื่องของการคัดกรองทางธุรกิจนี่เองนะครับ เป็นเรียกว่าก็จะต้องหลักการใหญ่ๆเลยคือหนึ่งธุรกิจนั้นต้องไม่มีรายได้มาจากดอกเบี้ยอย่างเช่นแบงก์พาณิชย์ต่างๆนะครับหรือการให้สินเชื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับเยอะแยะมากมายในตลาดที่อยู่ใน ที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เราเห็นอยู่นะครับแล้วก็อยู่ตลาดหลักทรัพย์ด้วยสองไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันหรือไม่ซื้อ นะครับก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ในประเทศไทยของเราเนี่ยไม่มีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการพนันเลยนะฮะอยู่ในอยู่ในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับสาม ไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของกอรอดความไม่โปร่งใสนะครับ ก็กฎเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีเรื่องของกฎหมายและหน่วยงานรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นในเรื่องของกอรอดหรือความไม่โปร่งใสเนี่ยโดนลดลงไปมากนะครับโดนลดลงไปมาก สามเรื่องใหญ่นี้ก็เป็นเรื่องของข้อห้ามของในเรื่องของระบบการเงินการลงทุนอิสลามนะครับ แต่เรื่องสุดท้ายในเรื่องของการลงทุนก็มีเรื่องของธุรกิจบาปอื่นๆในมุมมองของอิสลามนะเราจะมีการพูดกันในเรื่องของความมั่งคั่งยั่งยืน อี เอส จี Environment Social and Governance นะครับแต่จริงๆแล้วการลงทุนตามหลักศาสนาอิสลามเนี่ย เป็นเชิง อี เอส จี อยู่แล้วแต่ของเราเนี่ยเราไม่เรียกว่า เป็น อี เอส จี เพราะหลักการอิสลามเนี่ยครอบคลุมมากกว่านั้นนะครอบคลุมมากกว่านั้น นะครับเพราะเราห้ามในเรื่องของ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเหล้าเราก็ห้ามนะครับเบียร์สุราอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นบริษัทที่มีตลาดทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้เนี่ยตรงๆไม่มี นะครับแต่ถ้าบางบริษัทถ้าเราไปดูในรายละเอียด due diligence ลงไปคณะกรรมการชะรีอะห์แล้วเข้าไปดูเนี่ยบางบริษัทผลิตฝาจีบ บางบริษัทผลิตขวด บางบริษัทผลิต กระป๋องให้บริษัทเหล้าเบียร์ต่างๆเหล่านี้ก็ต้องถูกคัดออกไปด้วยนะครับ หรือบางบริษัท นะครับ อย่างที่ทางดรชวานพูดถึงในเรื่องของฟุตซี่เซ็ตชาริอะห์นะครับเดี๋ยวจะเห็นได้ว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ฟุตซี่เซ็ตชาริอะห์เพราะเราเจอข้อบกพร่องของฟุตซี่เซ็ตชาริอะห์หลายอย่าง นะครับที่เราไม่สามารถตอบลูกค้าได้อย่างเช่น บางบริษัทไม่น่าผ่านแต่ผ่านนะครับของฟุตซี่เซ็ตชาริอะห์อย่างเช่น บริษัทเมเจอร์ ที่ทำโรงหนังอย่างเงี้ยผ่านผมก็เลยตอบลูกค้าไม่ได้นะ หรือบางบริษัทที่อย่างเงี้ยครับผลิตฝาจีบหรือเป็นบริษัทนิตยสารแต่พอไป due diligence ดูจริงๆมีโป๊เปื่อย มีนิตยสารเกี่ยวกับผู้หญิงเปิดเผยเอาร้อยอย่างมากอย่างเงี้ยครับ มันก็ลงทุนไม่ได้นะแต่ฟุตซี่เซซิลีอาร์บางอย่างให้ผ่านซึ่งประเด็นนี้ผมเคยบอกกับทางตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของ สัดส่วนทางการเงินด้วยนะฮะฟุตซี่เซ็ตชะรีอะห์เนี่ยไม่ได้ใช้งบการเงินตรงงวดนะเขาใช้ back ย้อนหลังไปอีกหนึ่งงวดซึ่งตรงนี้เราก็ตอบลูกค้าไม่ได้เช่นเดียวกันซึ่งตัวเองเราก็เลยไม่ได้ใช้นะเราใช้หลักเกณฑ์ของทางกลตมาเลเซียมาจับแล้วก็หลักเกณฑ์ของ ไอ โอ เอฟ ไอ มาจับแล้วก็พัฒนาขึ้นเป็น รายชื่อหุ้นขึ้นมาเองนะครับเรามาคุยกันต่อในเรื่องของธุรกิจบาปต่างๆที่ คล้ายๆกับในเชิง อี เอส จี จะส่วนใหญ่แล้วเราเรียกว่าเป็น ethics investment ก็คือการลงทุนในเรื่องของศีลธรรมแต่ในอยู่ในกรอบของหลักศาสนาอิสลาม ซึ่งก็จะมีในเรื่องของธุรกิจอื่นๆอีกนะฮะไม่ว่าจะห้ามในเรื่องของดอกเบี้ยซึ่งพูดไปแล้วห้ามในเรื่องของ ดนตรีเกม แล้วก็เพลงนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มบริษัทที่นะครับไม่ได้อยู่ใน ไม่สามารถที่จะลงทุนได้ตามหลักชะรีอะห์ นะครับหรือกลุ่มบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ กระแส ล่าสุดเลยกัญชงกัญชา แล้วก็น้ำกระท่อมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับบริษัทเครื่องดื่มหลายๆบริษัทล่าสุดก็ไม่ผ่านแล้วเพราะว่าเขาก็เข้าไปจับกระแสเหล่านี้แต่ ตามหลักเกณฑ์ชะรีอะห์แล้วในเรื่องของสันทนาการการดื่มเพื่อสันทนาการซึ่งไม่ใช่ในมุมมองของในเชิงการแพทย์เนี่ย เป็นสินค้าที่มุมมองของชะรีอะห์เนี่ยไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นฟัตวาของทางสำนักจุฬาราชมนตรีออกมาด้วยเช่นกัน นะครับแต่ในมุมมองของเชิงการแพทย์เนี่ยก็อนุโลมให้สามารถลงทุนได้อันนี้ก็จะมีความ ที่ กระบวนการทางด้านชะรีอะห์ต้องเข้าไปจับคณะกรรมการชะรีอะห์ต้องเข้าไปดู นะครับจะเห็นได้ว่าหลักการของในเชิงการลงทุนทางด้าน ethics ของอิสลามเราเนี่ย มันมีเยอะกว่าในด้านของ อี เอส จี เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบข่ายของในเรื่องของการลงทุนตามหลักชะรีอะห์หรือชะรีอะห์ investment เนี่ยมันจะใหญ่กว่าในมุมมองของ อี เอส จี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ลงทุนตามหลักชะรีอะห์นี่ก็สบายใจได้ว่าท่านได้ลงทุนในตามแนวทางของ อี เอส จี อยู่แล้วบางส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ผมพูดไปแล้วในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีทั้งตลาดเซ็ตและ เอ็ม เอ ไอ มีบริษัททั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบ บริษัทรวมแล้ว Market Cap ประมาณ สิบเจ็ด ล้านล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีกลุ่ม ธุรกิจมากมายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอุปโภคบริโภคธุรกิจการเงินธุรกิจสินค้าอุตสาหกรรมการเงินการธนาคารตะกาฟุนบริการเทคโนโลยีต่างๆมีหมดนะครับ ก็จะต้องเข้าไปดูเนี่ยแหละครับที่คณะกรรมการชะรีอะห์ต้องเข้าไปดูบางบริษัททำเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีอยู่ดีวันดีคืนดีเปลี่ยนธุรกิจไปทำปล่อยสินเชื่อบุคคลเพิ่มก็มี นะครับหรือบางธุรกิจบอกตัวเองทำพลังงานแต่ไปตรวจสอบดูงบการเงินปรากฏไปปล่อยกู้ระหว่างกันรายได้ดอกเบี้ยเต็มเลยก็มีนะครับแสดงว่า การที่จะลงทุนในเรื่องของตามหลักชะรีอะห์เนี่ยต้องดูทั้งธุรกิจและดูทั้งงบการเงินเพื่อ confirm ทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันนะครับก็ปัจจุบันนี้นะครับตามหลักเกณฑ์ที่เราใช้ในเรื่องของ เอส ซี มาเลเซียเนี่ยมีหุ้นหรือบริษัทที่ผ่านตามหลักเกณฑ์ประมาณล่าสุดตามงบการเงินนะครับและข้อมูลในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยผ่านอยู่ หกร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด บริษัทนะครับก็ถือว่า สองในสาม ก็ถือว่าเยอะนะครับ สี่รู้สู่ความยั่งยืนนะครับข้อที่หนึ่งเลยแน่นอนการที่นักลงทุนมุสลิมหรือสถาบันการเงินอิสลามต่างๆจะ รู้เพื่อลงทุนในด้าน กองทุนหรือหุ้นชาริอะห์นี่คือต้องรู้การเงินอิสลาม นะนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมก็ได้รับการติดต่อจากกบข.เข้ามาให้เข้าไปประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายลงทุนนะเพราะเขาได้รับ requirement หรือความต้องการจาก ราชการข้าราชการมุสลิมนะครับหรือหน่วยรัฐวิสาหกิจที่ลงทุนในกบข.เนี่ยต้องการให้เปิด policy ที่เป็นชาริอะห์ให้เขาได้ลงทุนเพราะปัจจุบันนี้กบข.เนี่ยลงทุนรวมนะครับข้าราชการมุสลิมโดนหักเงินไปลงกบข.ก็ลงทุนทั้ง หุ้นไม่ฮาลาลหุ้นฮาลาลพันธบัตรหุ้นกู้รวมกันหมดเลย นะครับผมเคยไปบรรยายให้กับพนักงาน ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจได้ฟังเนี่ยนะครับ เขาก็มีความไม่สบายใจว่าเงินที่เขาออมไว้สำหรับการเกษียณเนี่ยมันไปลงทุนอยู่ใน สิ่งที่มันไม่ฮาลาลด้วยนะผมก็ได้แนะนำเขาให้เขาทำ เรียกว่า survey หรือรวบรวมความต้องการเนี่ยยื่นไปให้กับทางกบข.ได้พิจารณาเนี่ยผ่านไปห้าปีนะครับเพิ่งได้รับ feedback กลับมานะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่เริ่มเห็นแสงสว่างในในปลายอุโมงค์แล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับ รู้เครื่องมือในการลงทุนนะครับบางคนอยากลงทุนในหุ้นไม่รู้อะไรเลยฮะ รู้อย่างเดียวว่ากดซื้อกดขายยังไงแต่ไม่รู้ timing ไม่รู้เครื่องมือไม่รู้ตัวช่วยในการดู indicator ในการช่วยเพราะว่าการลงทุนส่วนบุคคลเนี่ยเราต้อง คิดวิเคราะห์เองไม่เหมือนสถาบันการเงินใหญ่ๆที่เขาไปลงทุนเนี่ยเขามีฝ่ายวิเคราะห์ฝ่ายลงทุนเหมือนกบข.ที่ผมพูดถึงเนี่ยเวลาเขาจะลงทุนก็มีทีมลงทุนก็มาวิเคราะห์เลยไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์จุดซื้อจุดขายวิเคราะห์ธุรกิจนะครับแต่ถ้าเป็นส่วนบุคคลเนี่ยเราต้องวิเคราะห์เองนะครับเราต้องดูงบการเงินเองวิเคราะห์เบื้องต้นเองนะครับวิเคราะห์ timing ในการที่จะซื้อขายเองนะไม่ใช่ว่าหุ้นเราจะไปซื้อตอนไหนก็ได้ไม่ใช่ ถ้าไปซื้อตอนที่มันไล่ราคาสูงๆอย่างหุ้นเครื่องปรับอากาศในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับเจ็ดวันขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีคุณไปซื้อตามเขาอย่างเงี้ยครับ ก็เรียบร้อยเลยนะฮะ มันเหวี่ยงสูงเนี่ยเราอาจจะทนขาดทุนหรือว่าทนแรงเหวี่ยงของหุ้นตัวนั้นไม่ไหวก็เป็นไปได้นะครับไม่ใช่หุ้นจะมีขึ้นอย่างเดียวมันก็มีวัฏจักรของมันมีแรงซื้อแรงขายมี demand และ supply นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้รู้จุดซื้อจุดขายที่ปลอดภัยด้วยก็คือรู้ในเรื่องของ การบริหารความเสี่ยงนั่นเองในข้อที่สาม นะฮะ ว่าจุดซื้อไหนที่ปลอดภัย จุดซื้อเฉลี่ยไหนที่มันปลอดภัยจุดขายไหนที่เราควรพอใจหรือจุดขายไหนที่เราควรทยอยขายเพื่อล็อกกำไร นะครับแล้วก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงด้วยไม่ใช่ว่ามั่นใจเกินไปซื้อหุ้นตัวนี้ตัวเดียวเลยเต็มพอร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ all in สุดท้ายลงอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เราขาดความมั่นใจขาดความเชื่อมั่นก็สุดท้ายก็ล้มเลิกในการลงทุนระยะยาวไปนะครับก็จะต้องรู้ในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงด้วยแบ่งการลงทุนนะครับ ห้าถึงหก ตัวหรือถึงสิบตัวนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับ รู้ข้อสุดท้ายรู้ในเรื่องของ อันนี้สไลด์มันข้ามนะครับรู้ในเรื่องของการส่งต่อความมั่งคั่ง นะครับ อิสลามเองเนี่ยนานที่จะเราหารายได้หรือหาการลงทุนมาแล้วนะครับเราสามารถนำเงินมาใช้บางคนเทรดหุ้นเก่งมากเลยนะเทรดเป็นกระแสเงินสด เดือนต่อเดือนทำทำได้ทำเป็นก็มีหรือบางคนลงทุนระยะยาวก็ทำได้นะพอ เราหาเงินมาได้แล้วเป็นก้อนก็สามารถใช้ในการหาเลี้ยงครอบครัวหรือว่า ให้ลูกหลานไปอุมเราะห์ครอบครัวไปอุมเราะห์ไปฮัจญ์ก็ได้นะครับก็เป็นการส่งต่อความมั่งคั่งไปสู่อิบาดะห์ในรูปแบบอื่นซึ่งจริงๆแล้วการหารายได้เข้ามานี่ก็เป็นอิบาดะห์อยู่แล้วนะครับในการหานัฟกอหรืออะไรต่างๆการส่งต่อให้เป็นในรูปแบบของอิบาดะห์ต่างๆก็เป็นการส่งต่อความมั่งคั่งไปสู่อิบาดะห์ ไปสู่ความยั่งยืนในอีกโลกหนึ่งด้วยนะครับหรือนอกจากนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ผมพูดมาตั้งต้นในการที่ผมเข้ามาทำในเรื่องของการลงทุนอิสลามคือเราอยากจะส่งเสริมมุสลิมเนี่ยมีเงินออมมีการลงทุนเพื่อการเกษียณมีเงินเก็บในการเกษียณและมีการจ่ายซะกาตได้มากขึ้นนะครับก็จะทำให้เป็นการส่งต่อความยั่งยืนให้กับสังคมด้วยนะครับนอกจากนี้ก็สามารถที่จะทำบริจาคและวะกัฟได้มากขึ้นด้วย นะครับตรงนี้เองก็เป็นเรียกว่าการลงทุนนะฮะให้รับผลตอบแทนในในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนในโลกนี้แต่เราสามารถต่อยอดนะเมื่อเราได้ผลตอบแทนมาก็ต่อยอดเพื่อได้รับผลตอบแทนในโลกหน้าหรืออาคิเราะห์ด้วยได้เช่นเดียวกัน นะครับ ก็ อันนี้ก็เวลาก็หมดแล้วนะครับสักพักหนึ่งแล้วอันนี้ก็เป็นในเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะให้แนวคิดไอเดียไว้ก็คือการลงทุนส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องศึกษาความรู้ก่อนนะครับติดอาวุธการลงทุนก่อนไม่ใช่ว่าอยากลงทุนแต่ยังไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ ก็เข้าไปศึกษาหาความรู้แล้วก็ รู้ว่าตัวเองรับความเสี่ยงหรือว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากได้ผลตอบแทนแบบไหนรับความเสี่ยงได้ไหมนะครับพอ เรารู้แล้วการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนเนี่ยมันมีสิทธิ์ขาดทุนเรารับได้หรือเปล่าถ้าเรารับไม่ได้เราอาจจะเหมาะกับการฝากเงินก็ได้ ฝากเงินกับธนาคารอิสลามฝากเงินกับสหกรณ์แต่ถ้าเรา รับได้เรารับได้ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องตัดสินใจและเข้าไปเรียนรู้นะครับก็เรียนรู้ว่าการอิสลามคืออะไรการลงทุนตามศาสนาอิสลามคืออะไรก็ เนี่ยแหละครับความรู้เบื้องต้นในการลงทุนหรือมุมมองของตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยเนี่ย จริงๆแล้วเครื่องมือหุ้นเนี่ยคือ high risk high return นะคือว่าความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงแต่ถ้าคุณมีความรู้คือ high understanding high education เนี่ยคุณสามารถ lower risk ลงได้ก็คือ ทำให้ความเสี่ยงเนี่ยมันต่ำลงได้ด้วยความรู้ความเข้าใจที่คุณมีนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์